สวัสดีครับทุกคน ผมตัวนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LT Journey อีกครั้งนะฮะ ทุกคนเคยมีปัญหาเรื่องการถ่ายวิดีโอการถ่ายภาพนิ่งด้วยมือถือไหมครับ ว่า ถ่ายแล้วภาพมันแบบมันสั่น ถ่ายวิดีโอแล้วมันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้มีอุปกรณ์ตัวหนึ่งจะมาแนะนำเพื่อนๆในราคาหลักร้อยเท่านั้นฮะ ก่อนที่จะไปดูอุปกรณ์ตัวนี้ว่าคืออะไร อย่าลืมกด like กด Subscribe ให้กับ LT Journey ด้วยนะฮะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่แหละครับเพื่อนๆ เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้เรียกว่า capgrip นะครับ คำว่า grip นี่ก็คือเหมือนกริปที่เราเอาไว้ถือกล้องนะครับ ที่เราจับนึกออกไหมเจ้าตัวนี้มันจะช่วยให้เราถือโทรศัพท์มือถือได้สะดวกขึ้นครับ ตัวนี้เป็นของแบรนด์ Ulanzi นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกไหม แต่ก็น่าจะประมาณนี้ฮะ แบรนด์ Ulanzi นะครับ วิธีใช้ไม่ยากนะครับ มันจะมีที่ง้างอย่างนี้ เราก็เอาไปเกี่ยวกับโทรศัพท์เราได้เลยครับ ซึ่งโทรศัพท์ที่ผมใช้นะครับ คือ iPhone 12 Pro Max นะครับ ถือว่าขนาดใหญ่ มันก็ใส่ได้สบายๆเลยครับ ฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกลัวถ้าเพื่อนๆใช้รุ่นอื่นที่ขนาดเท่านี้หรือเล็กกว่านี้ ผมว่าใส่ได้สบายครับ แล้วดูสปริงเขาแน่นหนานะครับ วัสดุนี่ถือว่าดูดีเลยครับ ในราคา 200 กว่าบาทนะครับ ผมซื้อมาประมาณ 260 นะฮะ สั่งจาก Shopee รวมค่าส่งด้วยก็อยู่ประมาณ 310 บาทอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆเห็นไหม มันจะทำให้เราถือกล้องมือถือเราได้ถนัดเลยครับ แทนที่เรา จะจับอย่างนี้ ปกติเราต้องจับกันอย่างนี้ใช่ไหมครับนึกออกไหม มันจะไม่ค่อยถนัด แต่ถ้าเราสามารถจับกริปอย่างนี้ได้เพื่อนๆนึกภาพยัง เราถ่ายมือเดียวได้เลยครับ ยิ่งเป็นภาพนิ่งนะครับ มือเดียวได้สบายเลย ไม่ต้องกลัวหล่นเลยครับ เพราะเราจับอย่างนี้ได้เลย แน่นหนาครับ นี่นะ แล้วถ้าเป็นวิดีโอเพื่อนๆจะอาจจะเอามือนี้ช่วยประคองอีกมือนึง รับรองว่าภาพวิดีโอคลิปวิดีโอของเพื่อนๆจะ smooth ขึ้นอย่างแน่นอนเลยครับ มันมีทีเด็ดยิ่งกว่านี้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูตัวทีเด็ดของเจ้ากริปตัวนี้ในราคา 200 กว่าบาทกันครับ ว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ปะ เนี่ยครับ เจ้าตัวนี้ นอกจากจะช่วยให้เราจับถือได้สะดวกแล้วใช่ไหมครับ มันยังมีอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นชัตเตอร์ในตัวด้วยครับ เห็นไหมไอ้ตรงนี้ผมทึ่งมากนะ เข้าใจคิดมากครับ การดีไซน์เขาออกแบบมาดีเลยแหละ นอกจากมันจะทำให้เราจับได้ถนัดมือแล้ว มันยังมี ชัตเตอร์ซ่อนไว้ให้เราด้วยนะครับ เราสามารถสั่งบลูทูธชัตเตอร์ตัวนี้ ผ่านกล้องมือถือเรา เวลาเราไปเที่ยวคนเดียวนึกออกไหมครับ เพื่อนๆก็สามารถเอาตัวนี้ ต่อกับขาตั้งกล้องได้เลย เพราะตรงนี้มันจะมีเกลียวอยู่ เราสามารถใส่ขาตั้งกล้องได้เลยครับ เราตั้งเราก็ใช้เจ้าตัวนี้นี่มันจะถอดออกมาได้ครับ อันนี้ผมยังไม่เคยถอดนะ มันก็จะแน่นหน่อยฮะ เนี่ยครับ มันจะถอดออกมาแยกชิ้นได้เลยเห็นไหมฮะ การดีไซน์เขาคือดีไซน์มาดีนะครับ ซ่อนอยู่ในชิ้นเดียวกันเลยเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถใช้เจ้าตัวนี้เป็นรีโมท ถ่ายมือถือได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ เดี๋ยวเราไปทดลองทดสอบด้านนอกกันดีกว่าครับ ทั้งการถือถ่ายแล้วก็การเซลฟี่ด้วยเจ้ารีโมทตัวนี้เนาะ โป๊ะปะเดี๋ยวไปดูด้านนอกกันครับ ตอนนี้ผมก็ออกมาอยู่ที่หน้าสตูแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอามา test ถ่ายข้างนอก ออกมาด้านนอกนี่ผมใช้ GoPro นะครับ ส่วนด้านในสตูเมื่อกี้ที่เราถ่ายกันเผื่อเพื่อนๆอยากจะรู้เป็นข้อมูลคือผมใช้เจ้า Fuji X-T30 สำหรับการถ่ายในสตูนะฮะ เดี๋ยวออกมาด้านนอกนี่เราจะใช้ GoPro เพื่อความสะดวกด้วยครับ เนี่ยเราสามารถถือโทรศัพท์มือเดียวทำให้มั่นคงได้เลยครับ ปกติเราถ้าเราถือโทรศัพท์มือเดียวอย่างเงี้ย โอกาสร่วงสูงมากครับ เดี๋ยวลองมาดูภาพที่ได้จากการมีเจ้า capgrip ตัวนี้นะฮะว่าภาพมันจะออกมา smooth ขนาดไหน เดี๋ยวผมจะถ่ายเพื่อนๆดูครับ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายในโหมด วิดีโอก่อนแล้วกันนะครับ มาดูความ smooth กันว่าเรามีเจ้า hand grip ตัวเนี้ย มันจะช่วยให้เราถ่ายวิดีโอได้ smooth ขึ้นขนาดไหน แต่ที่แน่ๆคือถ้าเราประคองได้นิ่งขนาดเนี้ย เนี่ยครับ มันประคองได้นิ่งเงี้ย ผมว่าวิดีโอมันก็ช่วยให้เรา smooth ขึ้นได้เยอะฮะ ผมเริ่มถ่ายนะ เราสามารถถ่ายมือเดียวได้เลยครับ แล้วก็ เจ้าตัวชัตเตอร์ตัวนี้ก็เป็นตัวลั่นชัตเตอร์ที่เราจะกดถ่ายหรือหยุดวิดีโอได้เลยไปในตัวครับ มันทำให้เราไม่ต้องใช้นิ้วโป้ง มากดตรงนี้ เพื่อนๆนึกออกนะ เราใช้เจ้าตัวนี้เลยครับ เนี่ยอย่างตอนนี้ผมยังไม่ได้กดอัดนะ แต่เดี๋ยวผมจะ ส่องไปที่เจ้าดอกไม้ก่อน แล้วค่อยกดโดยใช้ชัตเตอร์ตัวนั้นฮะ เนี่ยมันทำให้เราทำงานสะดวกมาก ไม่ว่าจะเป็นมุมกด หรือจะมุมเงย เพื่อนๆสามารถทำงานด้วย มือเดียวได้เลยแล้วมือนี้เพื่อนๆว่างเพื่อนๆอาจจะ ทำประโยชน์อย่างอื่นได้นะครับ เช่นผม present หรือจะถ่ายสินค้าอะไรสักอย่างหนึ่งแต่นี้ผมไม่มีของไง เดี๋ยวผมเอาของให้ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมเราสามารถมีมือที่ว่างอีกหนึ่งมือได้เลย โดยที่เราใช้มือขวามือเดียวถ่าย ถ้าเพื่อนๆไม่มีเจ้า capgrip ตัวนี้นะครับ ไม่มีทางถ่ายได้ง่ายๆครับ โอกาสที่โทรศัพท์ในมือจะร่วงสูงมาก น่าจะเห็นประโยชน์ของมันสำหรับงานถ่ายวิดีโอแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพนิ่งกันดีกว่าว่ามีเจ้าตัวนี้ มันช่วยให้เราถ่ายรูปสะดวกยังไงบ้าง โดยที่ผมจะใช้เจ้าขาตั้งกล้องนี้ด้วยนะครับเพราะจำลองสถานการณ์เวลาเพื่อนๆไปเที่ยวคนเดียวเงี้ยไม่มีคนถ่ายให้เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้กัน แล้วก็นี่เจ้าพระเอกของเรานะฮะ รีโมทคอนโทรลตัวนี้ที่มันดีไซน์มาให้เก็บไว้กับตรงช่องนี้มันทำให้เราทำงานได้ขึ้นเยอะง่ายขึ้นเยอะมากครับ เดี๋ยวผมเอามุมนี้ถ่ายมุมนี้ให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวจะย้ายมุมกล้องมามุมนี้นะครับเพื่อนๆจะได้เห็นเบื้องหลังและเห็นการทำงานของมันเลย อันนี้ก็คือเราก็ วางเฟรมไว้นะครับว่าเราอยากได้มุมประมาณไหนแล้วเราก็ไปอยู่ใน จุดที่เรา mark เอาไว้ แล้วเพื่อนๆก็สามารถใช้เจ้ารีโมทตัวนี้ฮะ กดถ่ายตัวเองได้เลย เพื่อนๆก็เปลี่ยนท่าโพสไปได้เรื่อยๆ เนี่ยประมาณนี้ครับทำให้เพื่อนๆไม่ต้องพกอะไรเยอะเพื่อนๆมี capgrip ตัวนั้นตัวหนึ่งกับเจ้ารีโมทตัวนี้ สามารถเดินทางท่องเที่ยวคนเดียวได้สบายเลยครับ ก็น่าจะเห็นประโยชน์ของมันแล้วเนาะ เดี๋ยวเรากลับเข้าไปในสตูดีกว่า เริ่มร้อน ก็หลังจากที่เพื่อนๆได้เห็นไปแล้วนะครับว่าเจ้าตัวนี้ มีประโยชน์แค่ไหน ในราคา 200 กว่าบาท เชื่อว่าเพื่อนๆคงจะเห็นประโยชน์มันแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูมาถึงตรงจุดนี้ก็หวังว่า คลิปนี้ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆอีกหลายๆคนที่กำลังหา วิธีที่จะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้ง่าย วิธีในการถือ มือถือเราเวลาถ่ายคลิปอะไรให้มันนิ่งให้มัน smooth โดยที่ยังไม่ต้องไปซื้อ gimbal ถ้าเรายังไม่มีงบ เราใช้เจ้าตัวนี้แทนช่วยได้ระดับหนึ่งเลยครับ แต่แน่นอนยังไงมันก็สู้ gimbal ไอ้ที่เราเอาไว้ถือพวกไม้จับโทรศัพท์อะไรพวกนี้ไม่ได้อยู่แล้วฮะแต่อย่างน้อยถ้าเรางบยังไม่เยอะใช้เจ้าตัวนี้200กว่าบาท คุณภาพคลิปของเพื่อนๆจะต้องเปลี่ยนแน่นอนครับเดี๋ยวมันช่วยได้เยอะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับ ก็สุดท้ายนี้ใครดูมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์แล้วเดี๋ยวผมจะเอาพวกอุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับการถ่ายภาพเกี่ยวกับการถ่ายคลิปเทคนิคต่างๆเอามาฝากเพื่อนๆอีกสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ